สามคู่กับค่าน้ำไหลขึ้นไหลลงที่น่าสนใจและน่าจับต้องวันนี้ก็มีมาฝากทุกคนเหมือนเดิมครับแล้วมาไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยแล้วกันเป็นบอลฟินแลนด์ดิวิชั่นสอง ที พี เอส ครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางฝั่งของอีคีนาสคู่นี้ในเรื่องของ เอช ดี เค เชิงลึกเนี่ยเปิดมาให้กับทางฝั่งของเจ้าบ้านได้เปรียบและมีการไหลลงไหลขึ้นอยู่อย่างละหนึ่งระดับซึ่งมองดูจากค่า water แล้วนะครับก็ค่อนข้างที่จะเอ็นเอียงไปทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่าง ที พี เอส และวันนี้พวกเขาได้เปรียบที่เล่นในบ้านด้วยนะครับวันนี้เลยขอเลือกเชียร์ทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่าง ที พี เอส แล้วกันก่อนจะไปคู่ต่อไปขอฝากครอบครัวเราหน่อยแล้วกันใครที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องตามมาเจอกันได้ในครอบครัวเลยนะครับทางเข้าจะอยู่ที่ใต้โปรไฟล์ใต้โปรไฟล์จะมีทางเข้าอยู่ในครอบครัวของเราเนี่ยมีทีมงานบอลคุณภาพได้คัดสรรตัวเน้นตัวการันตีและก็ชุดโครงการไว้ให้ทุกคนอยู่แล้วชอบแบบไหนจัดแบบนั้นกันได้เลยครับสำหรับคู่ที่สองครับราติวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางฝั่งของ เจ เอ พี เอส คู่นี้ในเรื่องของแฮนดิแคปเชิงลึกเปิดมาให้ทางฝั่งของเจ้าบ้านได้เปรียบแต่มันยังมีการผันผวนอยู่ยังคงไม่นิ่งเพราะมันมีการปรับไหลขึ้นและไหลลงและไปมองในเรื่องของค่า water เชิงลึกเนี่ยก็ยังดูไม่น่าสนใจเอาซะเลยนะครับวันนี้เนี่ยในเรื่องของ เอช ดี เค เชิงลึกเปิดมาค่อนข้างที่จะแรงเกินไปวันนี้เลยขอเลือกเชียร์ทางฝั่งของทีมเยือนอย่าง เจ เอ พี เอส ดีกว่าเชื่อว่าวันนี้พวกเขาแพ้ก็แพ้ไม่ขาดอย่างแน่นอนหรืออาจจะยันเสมอไหวก็เป็นไปได้นะครับเลือกเชียร์ทางฝั่งของทีมเยือนครับวันนี้และสำหรับคู่ที่สามขอกระโดดไปบอลเช้าเลยแล้วกันนะครับเป็นบอลกระชับมิตรทีมชาติหญิงเน้นย้ำอีกครั้งนะครับว่าบอลกระชับมิตรทีมชาติหญิงบราซิลหญิงครับวันนี้จะเจอกับญี่ปุ่นหญิงในเรื่องของ เอช ดี เค เชิงลึกเปิดมาให้ทางฝั่งของบราซิลได้เปรียบซึ่งมองดูแล้วมีการไหลขึ้นแต่ในเรื่องของค่า water เนี่ยมันยังไม่น่าสนใจครับในค่า water เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเอ็นเอียงโอนเอียงมาทางฝั่งของญี่ปุ่นหญิงวันนี้เลยขอเลือกเชียร์ทางฝั่งของญี่ปุ่นดีกว่าเชื่อว่ามีดีมีเซอร์ไพรส์มาฝากพวกเราได้อย่างแน่นอนครับเป็นยังไงกันบ้างสำหรับสามแนวทางที่วางไว้ให้ถูกอกถูกใจไหมครับถ้าถูกอกถูกใจเนี่ยฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากคอมเมนต์ในคลิปนี้ด้วยละกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหินวินนิ่งในการทำคลิปครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกคนเชียร์บอลกันอย่างมีความสุขและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ